เล่น Roblox กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เขาจะมาอยู่กันใน map Brookhaven คือไม่ได้ถ่าย Brookhaven มานานกว่า 20 ปี แล้วก็ไม่เคยถ่ายลงในนี้เลยด้วยซ้ำ จริงนะยังไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ ฟ้าเด็ดออก นี่เล็บเขาก็จะประมาณ เขาเพิ่งไปต่อเล็บมา <laughs> เลี้ยงไว้นั่นแหละจบแล้ว อุ้ยทำไมมันจะซ้อนแสงอะ <laughs> เนี่ยทุกคนมันมีอันใหม่เข้ามาซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออีหยัง แบบไหน โหลดดี คิดสภาพในแง่ดีนะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ มาถึง1 วัน มันคืออย่างวะทุกคน ฮะ ไม่เข้าใจ อะไรทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปซื้อบ้านกัน นี่ซื้อบ้านนี้ไปลูก คือเขาอะอยากซื้อบ้านอันใหม่ทุกคน โอ้แป๊บนึงนะ นี่มาแล้ว แต่เขาแต่งตัวสีฟ้าแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่า เขามีชุด หวังว่าเมื่อกี้คุณพี่จะไม่เห็นนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากเอชื่อเขานะทุกคนนี่ ทุกคนหยุดหรือยังอะ ถ้าทุกคนหยุดแล้วเม้นมาบอกหน่อยนะนี่ทุกคนถ่ายเก็บไว้เลยก็ได้นะ ให้เวลา3 2 1สุดหมดเวลาค่ะ Oh my god เดี๋ยวเรา แป๊บนึง เราเป็นคนที่แบบซื้อบ้านปุ๊บปิดบ้านเลยแล้วก็ ล็อกประตู ล็อกไอ้นั่นอะเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าต่างใช่หน้าต่าง ไม่สิต้องไปห้องนู้นใช่ ตรงไหนห้องนู้นทุกคนเขารู้แล้วนะว่าตู้เซฟหลังเนี้ยตู้เซฟในหลังเนี้ยอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้เว้ยเนี่ยมันต้องใช้บันไดขึ้นไปเว้ย คือถ้าใครตัวสูงก็ขึ้นได้อะ มันต้องใช้บันไดขึ้นไปนะแต่เขาขี้เกียจ เขาจะเล่นตามแบบ โอ้ยค้าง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 ทำไมนี้ค้างทำไม คือเรามีโทรศัพท์2เครื่องเราก็เลยถ่ายในเครื่องหนึ่งนะคะ อีกเครื่องหนึ่งก็ถ่ายนั่นแหละ อะไรนี่ ก็มันค้างอะทุกคนแป๊บนึง ใครมันกดยิงหน่องหน้าบ้านกูวะ
ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ๊ยค้าง อีหาง มันไม่มี เอ้ยอันนี้ดีนะมันมีแบบพวกผ้าม่านปิดตรงประตูอะปกติบ้านตัวอื่นจะไม่มีผ้าม่านปิดตรงนี้เลยนะ จริงๆเขาพูดให้ เพราะว่าพอมันมีประตูบ้านปิดอะพอมันไม่มีตรงนั้นรู้สึกเหมือนโล่งโจ้ง
น้ำไว้เต็มถังไม่พอ
นี่มา สีขาว นี่ขาว ขาว ขาวคือแบบว่าเหมาะกับ โอ้ไม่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 โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ไม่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  เออนี่ตรงนี้เหมือนกันเลย เห็นไหมมันเหมาะมากๆเลย เดี๋ยวนะมันมีดาบตั้งแต่เมื่อไหร่ทุกคน เป็นจีนเหรอ น่าจะใช่ละมั้ง ทำไมตอนนั้นเราใส่อันนี้ทำไมมันไม่ให้
ย้ายก่อนใช้
โอ้ยมันค้างอ่ะไม่ชอบเลย เออเปิดไว้นั่นแหละดีสุด เดี๋ยวเราเขาจะลงไปทำ โอ้ยทุกคนดูดิมันค้างอ่ะเขาจะลงไปทำทีวีพรีเมียมนะทุกคน ทีวีพรีเมียมมาถึงอะไรเหรอก็คนพรีเมียมอ่ะคนมี Robux ประมาณนั้น